ไหนยัง
เฮ้ยผมได้กินน่ะ มันหอมมันไร อืม มันชื่นใจยังเลยครับ
ทำฟันยื่นเยอะ
<laughs> อ่ะ
ถ่ายอย่างเดียวเดี๋ยวต้องดมขี้วัวล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย
มองอะไรอ่ะ
โอ้
ว้ายยังโอ้
ยอันด้วย
ดุจัง
โอ้กระจกไอ้หอกหักนี่
ทำไมอ้วนยัง
ใครโทษโทรศัพท์เนี่ยไม่ต้องโทษอย่างนะ
ยัง เออ
โทรศัพท์มันไม่ดี
รุ่นนี้อ้วนจัง
เออซื้อมาอะไรวะหยางบอกซื้อมาถ่ายผมอ้วน
เออไปไหนแล้วลูก แน่แน่หมาละอะไร
นั่นละดมขี้วัวละโอ้โหมอไซค์ป้าไอ้หนู ครับ
ที่ตูดกิน มันคืออะไร
ใจแล้วไปถ่ายใกล้กับป้าผมก็อ้วนอีกนะป้า
มัน
หดมือไปอีกป้าหดมือไม่ใช่ไปโฟกัสผม ป้าถ่ายรูปเป็นปะเนี่ย
โอ้
ถ่ายหมาไม่ถึงหู
<laughs> มันมันล้นกล้อง
เห็นไหม อันอยากว่าว่าเองล้นกล้องอ่ะ
ล้นลูก
ยายผมอ้วน
โอ้ย
ผมไม่ได้อ้วนนะ อยากเป็นหมาตลก อันนี้หนูอยู่ข้างหลังแล้วนะตรงนี้ยูเทิร์นตรงนี้มันอันตรายอย่าเพิ่งยื่นหน้ามานะลูก ไปอยู่กับขี้วัวกันไปนั่นไงกูบอกก็อย่าเพิ่งมา
ต้องดู ช่วยดูทาง
อืม
อยากช่วยดูทางครับ
มองซ้ายให้ด้วย ไม่เอารถใหญ่มาเยอะอันตราย มองไม่เห็น ไม่รีบไม่ร้อนเลย เหม็นขี้มากเลยในรถอ่ะเหม็นขี้วัวขี้ผงอ่ะ ชุดๆหืม
ขี้วัวขี้
หื มขี้หมาด้วยขี้หยางด้วยขี้วัวด้วย
ขี้ไข่ ขี้ ขี้หยางขี้หยางมากกว่า
โอ้ยพูดคำว่าขี้หยางหมามองเลย หยางเหม็นปะหยางชอบหยางหืมกลิ่นฉุย นี่ขี้สดๆเลยเนี่ยมาใหม่ๆเลยอ่ะ <coughs> ขี้วัวใหม่มากเลย
มา มา มาจากโชคชัย
อืม ขี้ยังไม่แห้งไงฝนตก อยากไปดมต่อไปลูกปะ
พอแล้วไม่ต้องมาแล้วลูก
อ่า
อืมเดินไปเดินมา
อยากได้
อ้าว
ขี้ก็จะปวดขี้แล้วนะ ฉุนนะ ชื่นใจไหมลูกขี้